สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เกมเมื่อวานที่เรือใบสีฟ้าเราบุกไปเสมอลิเวอร์พูล2-2 แม่งคือเกมที่โคตรมันครับ สุดยอดเกม 5 ดาวอย่างแท้จริง สรุปเกมนี้เลยนะครับ ครึ่งแรกนี้เราเก็บลิเวอร์พูลอยู่หมัด นึกว่าครึ่งหลังเนี่ยจะสบายที่ไหนได้ ครึ่งหลังกลายเป็นเกมที่โคตรมัน ต่อยกันคนละหมัด ผลัดกันโชว์ของไม่มีดึงเวลาครับ ไม่มีทีมไหนหวังแค่เสมอ ลูกล้ำค่าในใจผมเลยก็คือโรดี้ครับพลิกกลับมาบล็อกลูกยิงของฟาบินโญได้ยังไง ลูกนี้โคตรน่าเสียประตูครับ ดูจากภาพช้าหลายมุมลูกนี้คือโรดี้สมองไวจริงๆแบร์นาโดอันนี้ครองบอลโคตรเหนียวไปกับบอลทีแย่งอย่างยาก เอาจริงๆจังหวะพลิ้วตอนโดนนักเตะลิเวอร์พูลลุม 3-4 คนนี่ยังติดตาผมอยู่เลยแบร์นาโดนี่ผมโคตรรักเลยอ่ะอยากให้ต่อสัญญาไวๆจัง อยากให้อยู่ต่อด้วยครับโฟเดน Man of the Match ในวันนี้ก็คือเด่นเลยจี๊ดจัดครึ่งแรกนี่ขึ้นไปหายเกือบตลอดครับ เอาชนะมินเนอร์สบายๆเลย ประตูตีเสมอ 1-1 นี่ก็ยิงอย่างสวย เควินเดอบรอยคนยิงตีเสมอ 2-2 ให้เราก็คงความเป็นนักเตะ World Class ครับ ยังมีลูกทีเด็ดให้กับเรือใบสีฟ้าเราอยู่เสมอๆวันนี้สเตอร์ลิงลงมาก็ไม่น่าเกลียดนะ ดูวูบวาบดีครับ ลงมาแทนแจ็คกิลิตที่วันนี้เจ้าแจ็คโดนเสียงเชียร์แฟนบอลลิเวอร์พูลกลบไปไม่เป็นเลย โชว์ของไม่ออกเลยครับพี่แจ็ควันนี้ ส่วนในที่น่าเสียดายอีกเรื่องก็จังหวะที่เป๊ปฉุนจัดนั่นแหละ ผมก็ฉุนไม่ต่างกันคือมินเนอร์ จังหวะนี้ยังไงก็ต้องเหลืองแดง ถ้าเหลืองแดงมานี่เกมเปลี่ยนเข้าทางเราแน่ๆครับ คนอื่นๆวันนี้ก็เล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ต้องชื่นชมทุกคนแหละครับ ส่วนอีกคนที่ชมก็คือซาร่าครับ เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาคือนักเตะระดับโลกครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย จี๊ดจ๊าดเหลือเกิน หลังเกมเป๊ปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนี่คือเหตุผลที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลอยู่จุดนั้นมาเสมอครับ เพราะเราพยายามเล่นกันแบบนี้น่าเสียดายที่เราไม่ชนะ แต่เราก็ไม่แพ้ นี่คือเหตุผลที่พรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดยอดเยี่ยมมากจริงๆ และเป๊ปก็พูดถึงฟิลโฟเดนครับว่าฟิลโฟเดนเนี่ยเป็นนักเตะที่พิเศษครับพวกเรารู้ดีเขาแค่บาดเจ็บกลับมาจากช่วงทีมชาติ และเขาก็เป็นนักเตะที่ Amazing มากๆ ไม่ใช่แค่เขาแต่ทุกคนในวันนี้ก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันครับจังหวะของมิลเนอร์มันควรเป็นใบเหลืองชัดเจนเลย มันควรจะเป็นใบเหลืองที่ 2 แต่ผลสกอร์ออกมาแล้วมันก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ครับ ก็รู้ดีว่ามันยากแค่ไหนกับการเจอกับทีมลิเวอร์พูลทุกครั้งเนี่ยมันคือความท้าทายของพวกเราครับ ก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มและนักเตะที่กลับมาจากทีมชาติจะปลอดภัยดีครับเป๊ปพูดแล้วเราก็คิดนะ ทุกครั้งที่มีการพักเบรกทีมชาติ ทีมเรามักจะมีผลกระทบจากนักเตะที่ไปเข้าแคมป์ทีมชาติเสมอเลย ก็ขอให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนตารางคะแนนก่อนพักเบรกทีมชาติแมนซิตี้เราก็อยู่ในโมเมนต์ที่ดีครับผ่านไป 7 นัดมีอยู่ 14 คะแนน ตามหลังจ่าฝูงเชลซีอยู่ 2 คะแนน แล้วก็ตามหลังอันดับ 2 อย่างลิเวอร์พูลอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ฝากเว็บเดิมพันกีฬาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แอดไลน์ไปได้เลย @alpha88info alpha ตัวใหญ่ 88 ตามด้วย info ตัวเล็กครับ หรืออีกวิธีหนึ่งใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ